คลิปวิดีโอนี้ถูกถ่ายทำภายใต้มาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวด รายละเอียดสามารถอ่านได้ใน description ครับ
และก็มาถึงพระเอกของงานนะครับ นั่นก็คือตัว Fortuner GR Sport นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเหมือนกับตัว Rio GR ยกสูงนะครับ มาพร้อมกับกุญแจ GR Sport ที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าคุณขับ GR แน่นอน ซึ่งเดี๋ยวเราจะพากันมาดูยาวๆเลยนะครับ ว่าตัว GR Sport เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับท่านที่คิดถึงว่าจะดูตัว Legender อยู่ ผมแนะนำว่าลองมาดูตัว GR Sport ก่อนนะครับด้วยชุดแต่งนะครับกระจังหน้าสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นของ GR Sport ทั้งหมดนะครับผม
กระจังหน้าลายรังผึ้งเล่นกับขอบสีดำตัดกับสีตัวรถ ดูโดดเด่นพร้อมสัญลักษณ์เพลท GR มากับไฟ LED Dual Projector ที่เหมือนกับตัว Legender ถัดมาดูกันที่ด้านข้างครับ
ตัวล้อจะให้มาเป็นล้อ 20 นะครับล้อขอบ 20 ขนาดใหญ่ ดูภูมิฐานมาก เส้นสายและภาพลักษณ์ดูรวมเนี่ยดูทั้งให้ความสปอร์ต ความภูมิฐาน และความ เท่ใส่คำว่า elegant ไปด้วยครับผม จุดที่ผมจะตินิดนึงนะครับ ตรงนี้ เห็นเป็นสีแดงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ย ตัวนี้จะเป็นการ paint ทับพลาสติก ซึ่งมันจะไม่เนียนนะ รูปเราจะรู้เลย แล้วก็ถ้าเห็นเป็นแสงจ้าๆเนี่ย จะมองชัดเลยว่ามันไม่เหมือนกัน นะครับผม อันนี้คือขัดใจผมเล็กน้อย นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันแปลกตานะครับ อาจจะดูแตกต่างกับความโครเมียม หรือว่าตัวอักษรที่มันโดดออกมาที่แบรนด์อื่นเขาทำกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นสีกลืนลงไปเลยนะครับคำว่า Fortuner เนี่ยจะกลืนลงไปเลยนะครับ แต่ผมก็ยังคิดว่าดีกว่าบางแบรนด์นะครับที่เป็นเสาโครเมียมเป็นโค้งขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนั้นผมว่าแปลกแปลกเกินไปนะครับ ไม่สวยแล้วกัน
อันที่จริงแล้วฝาท้ายไฟฟ้ามีระบบเตะเปิด แต่ในงานเราไม่สามารถสาธิตได้ แต่มีระบบกันหนีบที่ถือว่าทำมาดี เพราะใช้แรงฝืนเพียงน้อยนิดเท่านั้น นอกจากภายนอกที่สวยสะดุดตาแล้ว ภายในก็ยังมีความสวยงามไม่แพ้กัน
มาดูกันที่ภายใน ภายในเนี่ยจะเป็นภายในพิเศษสำหรับตัว GR Sport นะครับผม โดดเด่นด้วยโทนดำแดงนะครับ จะเป็นตัวพื้นดำนะครับ และเดินอินซิมสีแดงเป็นด้ายแดงนั่นเองนะครับผม ตัวเบาะเนี่ย ผมชอบนะ นั่งสบายมาก พื้นผิวของเบาะเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนกับหนังกลับนะครับ นิ่มมากนะครับ แล้วก็ตัวเบาะ จะสามารถปรับได้นะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าหน้าคู่นะครับผมทั้งคู่เลย ความรู้สึกเวลานั่งเนี่ยสบาย support ดีนะครับ ดีกว่าตัว GR ตัวเตี้ยนะครับผมพวงมาลัย ผมยังยืนยันคำเดิมว่าให้ความรู้สึกเหมือนกับFord Ranger Raptor นะครับ ด้วย ลักษณะการจับหรือว่า multifunction ต่างๆนะครับผมให้ความรู้สึกคล้ายๆกัน พร้อมกับโลโก้ GR ตรงนี้นะครับ มี Paddle Shift มาให้ นะครับ ชุดแต่ง accessory ต่างๆ ก็จะมีตัว GR กำกับ นะครับ
สำหรับระบบความปลอดภัย Fortuner GR ตัวนี้จะไม่มีปุ่มลัด จะเป็นการเข้าผ่านหน้าจอ Infotainment ที่คอนโซลเท่านั้น ซึ่งอุปกรณ์ความปลอดภัยก็จะมีมาเช่น ระบบเตือนก่อนการชน ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับให้ ระบบ Dynamic Radar Cruise Control ปรับความเร็วแปรผันอัตโนมัติ กล้องมองรอบคัน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเตือนขณะถอยรถ
สำหรับ Fortuner Modellista ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการเสริมเติมแต่งหน้าตานะครับซึ่งก็จะไม่ได้มี performance หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ยกเว้นกล้องรอบคันนะครับผมซึ่งตัวนี้ จะมาในรุ่นพื้นฐานรุ่น V ทั้งหมด ยกเว้นรุ่น G นะครับรุ่น G จะไม่มีตัวนี้นะครับผมราคาจะเท่าเดิมนะครับซึ่งของแต่งเนี่ยจะมีกระจังหน้ามีสปอยเลอร์หน้าหลังนะครับผมมี end cap ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีสติ๊กเกอร์รอบคันนะครับซึ่งผมว่าสวยนะครับสวยในระดับหนึ่งเลย นะครับผมซึ่งด้วยพอเรามารวบรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยโดยรวมเนี่ยสวยมากโดยเฉพาะสีนะครับสีขาวมุกตัวนี้เป็นสีขาวมุกที่ เลื่อมนะครับผมแล้วก็ประกายนะครับเป็นสีขาวที่สวยไม่ใช่สีขาวดาดๆทั่วไปนะครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับที่โดยส่วนตัวและขัดใจผมมากนะครับซึ่งก็คือคำว่า Modellista ในส่วนข้างหน้านะครับเห็นแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเอาเส้นเอ็นเนี่ยค่อยๆรูดออกทีละตัวทีละตัวแล้วขัดให้มันเป็นสีขาวนวลเนียนไปเลยนะครับผมอีกตัวหนึ่งที่เสริมมาให้นะครับก็คือแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวา ซึ่งที่เหลือแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับมีแค่นี้ยังเป็น Fortuner คนดีคนเดิมของทุกคนเหมือนเดิม
ขอขอบคุณ Toyota Motor ประเทศไทย ที่ชวนเรามาพรีวิวรถในวันนี้ครับ และถ้าสถานการณ์โควิดดีขึ้น เราจะนำรถมารีวิวเจาะลึกให้ได้ชมกันอย่างแน่นอน อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งคอมเมนต์คุยกันได้ที่ด้านล่างสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ